ค่ะ อันนี้เป็นผักกาดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขามีลักษณะเหมือนผักกาด prickly lettuce เขาเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ เห็นบ่คะ prickly lettuce ผักกาดโตที่อ้อยได้เฮ็ดคลิปไปนั่น เขาสิมีใบหยัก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  แต่ว่าโตนี้คือคู่แฝดนะคะ กินได้รับประทานได้เหมือนกันนะคะเนาะ เขาจะมีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ เป็นหยังอ้อยคือว่าเขามีลักษณะเหมือนกัน เบิ่งใบของเขานะคะเนาะ แล้วก็เบิ่งข้างหลังใบเขาจะมีหนาม เขาจะมีหนามเหมือนกันนะคะเนาะ มื้อนี้อ้อยจะพาทุกคนมาเบิ่งผักสองชนิดนี้ ผักที่คล้ายกันนะคะ เป็นฝาแฝดกันนะคะเนาะ มีสรรพคุณเหมือนกันนะคะ เป็นตระกูล prickly lettuce นะคะ เป็นผักกาดนะคะ นี่ อ้อยจะให้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวอ้อยจะเก็บ พาทุกคนไปเบิ่งลำต้นของเขาแม่นบ่คะ ตันมีน้ำนมเหมือนกันนะคะ ตันมีน้ำนมเหมือนกัน อันนี้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งน่ะ อ้อยได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้อ้อยมาเห็นตัวนี้ค่ะ คู่เหมือน อุ้ย ตัวนี้เป็นตาแซ่บคัก นี่ นี่ เป็นตาแซ่บคักนะคะเนาะ นี่เป็นหยังอ้อยคือว่าคู่เหมือน คู่เหมือนกับตัวนี้จ้ะ นี่ คู่เหมือนกับตัวนี้เลย อ้อยจะให้เบิ่งรสชาติขมนะคะ รสชาติขม นี่ ลักษณะเขาเป็นหยังอ้อยคือว่าคือกัน เห็นบ่คะ อันนี้เป็นใบ ใบของเขา โตนี้มีหยักๆ เห็นบ่คะ โตนี้มีหนามข้างหลัง อันนี้คู่เหมือน มีหนามข้างหลังเหมือนกันนะคะ ลำต้นมีหนามเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีลำต้นสี เวลาเขาแก่ไปเขาจะมีออกสีม่วงๆ นะคะเนาะ นี่กินเป็นยานะคะ สรรพคุณอ้อยได้อธิบายไปแล้วนะคะ สรรพคุณของผักกาดตัวนี้นะคะเนาะ เห็นบ่คะลำต้น มาเจอคู่เหมือนแล้วค่ะ นี่เห็นบ่คะ ตัวนี้อ้อยได้เฮ็ดคลิปไปแล้วนะคะ อ้อยได้เฮ็ดคลิปไปแล้ว นี่ คู่เหมือนของตัวนี้นะคะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ เวลาเขาแก่ไปหรือเขามีดอกเป็นสีเหลืองเนาะ เป็นผักกาดอีกหนึ่งชนิดนะคะ prickly lettuce นะคะ นี่เห็นบ่คะ งามบ่คะ อ้อยหาอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆ กันนะคะ ผักกาดเขาจะมีหลายชนิดแล้วคล้ายๆ กัน อ้อยหายังบ่ได้ตัวนั้น อ้อยอยากลองกินตัวนั้นคือกันนะคะ เห็นบ่คะ โอริโอเอ้ย นะคะ นี่จ้ะ ตัวหนึ่ง เขาจะมียางเป็นสีขาวนะคะ Prickly lettuce นะคะ เป็นผักกาดอีกหนึ่งชนิดเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวเป็นอ่อม เฮ็ดเป็นอ่อม เฮ็ดเป็นแกงกะทิ ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะค่ะเนาะ มีประโยชน์หลายอย่าง ขออภัยเสียงรถไฟนะคะ รถไฟปูนปูนนะคะ รถไฟกำลังจะปูน นี่ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ โอเค ทุกคน มีรสชาติขมด้วยค่ะ เป็นผักกาดอีกหนึ่งชนิดนะคะ เป็นคู่เหมือน แล้วอ้อยสิให้เบิ่ง เป็นหยังคือว่าคู่เหมือน อึ๊บ นี่ อันนี้ ตัวนี้นะคะ เขาเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะทุกคน ฮอดบ้านอ้อยบ่น้อ นี่จ้ะ ลักษณะใบเขาจะคล้ายๆ กัน เห็นบ่จ๊ะ มีหนามข้างหลังเหมือนกันนะคะ นี่คือผักอีกหนึ่งชนิดนะคะ เห็นบ่ คนสังเกตเขาจะมีหนาม เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกับข้าว มันก็จะอ่อนไปนะคะเนาะ วันนี้อ้อยได้ผักอีกอะ นี่นะคะ กินได้นะคะ Prickly lettuce นะคะ เห็นบ่คะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวอ้อยจะเอาไปเฮ็ดอาหารนะคะมื้อนี้เนาะ รสชาติขมนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามข้างล่างนี้ แล้วกดกระดิ่งให้อ้อยนำนะคะ ไปแล้วค่ะ โอริโอ เยสซี่มามาแล้ว บายบาย FC แล้ว โอริโอ เยสซี่ เยสซี่ อาซีตัว เบิ่งสภาพเพิ่นเนี่ยค่ะ อาซีตัวก่อน อาซีตัว บายบายก่อน บายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ Au revoir, à bientôt. <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน